โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราในทันทีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันวอลเลย์บอลที่สหรัฐอเมริกานะครับ ทั้งพรพรรณเกิดปราชญ์และก็ปิยะนุช แป้นน้อย ล่าสุดครับกับความเคลื่อนไหวของ AU Pro 2025 หรือศึก Athlete Unlimited ครับ ได้มีการ draft 4 ทีมออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ สาวไทยของเราต้องบอกเลยครับว่าเปิดสนามก็ได้ปะทะกันเองครับ เล่าแบบนี้ก่อนสำหรับ Athlete Unlimited หรือที่เรียกสั้นๆว่า AU Pro เนี่ย ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะ เริ่มเปิดฉากแข่งขันกันก่อนนะครับ ในวันที่ 3 ตุลาคมนี้เลย แล้วก็มีความพิเศษลีกนี้เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นการแข่งขันที่เข้มข้น แล้วก็เน้นไปที่รูปแบบแข่งขัน เรื่องของความสามารถนักกีฬาคนนั้นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนลีกนี้ถ้าใครติดตามเนี่ยคุ้นเคยก็คงจะเห็นซาร่านุศราต้อมคำนะครับ มา เล่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่ปีนี้สุดแสนจะพิเศษ เพราะว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาให้เกียรตินักกีฬาไทยของเรานะครับ เชิญไปเล่นถึง 2 คน ก็คือในส่วนของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับเซตเตอร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ อีกหนึ่งคนก็คือในส่วนของปิยะนุช แป้นน้อยนะครับ ล่าสุดเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับ การจับสลาก draft ทีม ซึ่งเป็น สิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการ เลือกกัปตันก่อน ซึ่งใน week แรกนะครับ กัปตันทีมเนี่ยเลือกตามดีกรีก็คือสีทองนะครับ แชมป์เก่า นี่คือแชมป์เก่าแล้วก็ คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีบิทานีอาเบอร์คอมบี้นะครับ แล้วก็กัปตันทีมสีส้มนะครับนำทัพโดยเดลาคูสเมฮิอา ส่วนกัปตันทีมสีน้ำเงินก็คือคิงดอนรีเชลนะครับ แล้วก็สีม่วง ก็นำทีมโดยมอร์แกนเฮนนะครับ ผลปรากฏว่ามาเริ่มกันที่ทีมที่มีสาวไทยถูก draft กันก่อนครับ นั่นก็คือทีมสีน้ำเงินคิงดอนริเชลนะครับ กัปตันทีม เลือก นาตาเลียซิลิโอเปเรรานะครับในตำแหน่งหัวเสา ตำแหน่ง middle block เลือกทางด้านเซเรนาเก ส่วนเซตเตอร์ครับ ก็เป็นชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์จากประเทศไทยเรานะ ส่วนในตำแหน่ง middle block อีกหนึ่งคนเนี่ย ก็มีโซฟี่ฟิชเชอร์ขณะที่ในตำแหน่งบีหลังครับ ก็เลือกทางเทมิโทมัสไอลาร่ามา ส่วนลิเบโรน่าสนใจนะพรพรรณเล่นกับทาง มานามิโคจิมะนะครับ ตัวรับ อิสระระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น อีกหนึ่งบอลเร็วก็เป็นออนเย่โอฟูบุกนะครับ ส่วน บีหลังอีกหนึ่งคนของทีมสีน้ำเงินก็เป็นโลเลเน่เทเซรานะครับตัวเซต ร่วมทีมพรพรรณก็เป็น เมดิบักนะครับแล้วก็หัวเสาอีกคนก็คือจารีวินเทอร์นั่นเองนี่คือทีมสีน้ำเงินที่มีสาวไทยของเราร่วมอยู่ด้วยนะน่าสนใจนะขยับมาดูทีมสีส้มกันหน่อยครับทีมที่ปิยะนุช แป้นน้อยนะครับถูกเลือกดาบไปนะครับหัวหน้าทีมก็คือในส่วนของเบธานีเดลาคูสเมฮิอาในตำแหน่งหัวเสาครับ โดยหัวเสาอีกหนึ่งคนเนี่ยก็เป็นดานี่ดรู ส่วนในตำแหน่งบีหลังเป็นแคทเบลนะครับตัวเซตของทีมนี้เป็นไมก้าแฮนค็อกนะ middle block ประจำทีมนี้ก็คือเทเลอร์แซนโบทีนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งคนในตำแหน่ง middle block เช่นกันก็คือแมคเคนนาวิซินี ส่วนตัวตบหัวเสาอีกคนเขาเลือกทางสกายล่าฟิลนะ ตัวเซตเนี่ยก็ยังมี มาลี มอนเซเรสนะครับ แล้วก็ตัวหัวทีมที่หัวเสาเยอะนะครับเลือกแมนดี้เฮนไมคนตัวรับอิสระมีคนเดียวนะครับทีมนี้คือ ทางส่วนของปิยะนุช แป้นน้อยนะครับบอลเร็วอีกหนึ่งคนก็ยังมี อันนายากาเลโกสนั่นเองนะครับนี่คือทีมสีส้มส่วนทีมสีทองที่ กัปตันทีมเป็นแชมป์เก่าอย่างบิทเนอร์เอเบอร์คอมบี้นะครับเพื่อนรักของพรพรรณเกิดปราชญ์ในตำแหน่งตัวตบหัวเสาเนี่ย ก็ยังมีอเล็กซ่าเกนะครับหัวเสาอีกคนนะเล่นของหนักเลยนะส่วน middle block ก็มอลลี่แมคเครสนะครับยังมีหัวเสาอีกคนก็คือแคชซอสซี่นะบอลเร็วอีกคนครับเอมิลี่เทเตอร์ ตัวเซตของทีมนี้ใช้ซิดนีย์ฮิลลี่นะครับ แล้วก็ยังมีหัวเสาโอ้โหตัวนี้เก่งเลยบุ๊กนูเนวิลเลอร์นะครับ ตัวรับอิสระเนี่ยก็ยังมีจัสตินวองโอรันเตสนะบอลเร็วเป็นเอลิสเกิร์สซิงเกอร์นะครับขณะที่อีกตำแหน่ง บีหลังก็คือเฮดี้คาซาโนวานะครับแล้วก็ตัวเซตประจำทีมอีกคนหนึ่งก็คือ กัสบี้บอสซัมนั่นเองนี่คือทีมสีทอง ส่วนทีมสีม่วงนะครับ กัปตันทีมก็คือมอร์แกนเฮนในตำแหน่งตัวรับอิสระเนี่ย ก็มีการเลือกตัวตบหัวเสาอย่างจอร์แดนทอมสันเข้ามา ในตำแหน่ง B หลังก็ยังมีแคลร์ฮอฟแมน บอลเร็วก็คือโทรี่ดิกสันนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นเคล่าเคฟฟี่ ตัวเซตประจำทีมก็คือนาตาเลียวาเลนตินแอนเดอร์สันนะครับหัวเสา2คนก็มีเรแกนคูเปอร์กับซาร่าพาสัน บอลเร็วอีกคนนะครับเมล่าเบิร์กมาร์กนะครับแล้วก็ตัวเซตคารีแกม อีกหนึ่ง B หลังก็คือเทสซากรับนั่นเองครับโดยโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยคลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใน สัปดาห์แรกนะครับ จะแข่งขันตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่13กันเลยทีเดียว ก็จะไล่เลียงตั้งแต่ทีมสีน้ำเงินจะปะทะกับทีมสีส้มก็คือเปิดสนามมานะครับ พรพรรณเกิดปราชญ์ก็จะปะทะฝีมือกับปิยะนุช แป้นน้อยเลยนะครับไม่ต้องพูดทำเพลงเยอะครับซัดกันเลยนะครับสำหรับสาวไทยของเรานะแล้วก็ยังมีคิวการแข่งขันของทีมสีทองนะครับบิทมี่อเบอร์คอมบี้ปะทะกับทีมสีม่วงของมอร์แกนเฮนเนาะสำหรับการแข่งขัน AU Pro นะครับหรือ Athlete Unlimited Volleyball Championship 2025 เนี่ยถือว่าเป็นลีกที่มีความพิเศษมากนะเพราะว่านักกีฬาเนี่ยจะไม่ได้ปักหลักเล่นกับทีมใดทีมหนึ่งเหมือนที่เราคุ้นเคยแบบปกติหัวใจของการแข่งขัน AU Pro คือการชิงความเป็นหนึ่งในเรื่องรายบุคคลในฐานะนักกีฬาแม้ทีมเนี่ยจะลงแข่งขันในรูปแบบวอลเลย์บอลมาตรฐานแต่เป้าหมายสูงสุดของผู้เล่นทุกคนคือการสะสมแต้มส่วนตัวให้ได้มากที่สุดตลอดฤดูกาลโดยผู้ที่จบอันดับหนึ่งบนตารางคะแนนจะถูกยกให้เป็นแชมป์ทำให้การแข่งขันรายการนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมากนะครับเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งในสัปดาห์หน้าและก็ทุกแต้มบนสนามล้วนมีความหมายส่วนระบบการคิดคะแนนนะครับจุดเด่นที่สุดของ AU Pro คือระบบให้คะแนนซึ่งมี3ช่องทางสำคัญที่ผู้เล่นเนี่ยจะเก็บคะแนนได้ได้แก่แต้มส่วนบุคคลผู้เล่นเนี่ยจะได้แต้มจากสถิติส่วนตัวเช่นการทำแต้มจากการตบ บล็อกและก็เสิร์ฟเอสขณะเดียวกันเนี่ยจะถูกหักแต้มจากข้อผิดพลาดเช่นการตีเสียหรือเสิร์ฟเสียระบบนี้เนี่ยทำให้ทุกการสัมผัสบอลของผู้เล่นเนี่ยจะมีค่าเสมอไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งใดนะครับการให้คะแนนอย่างเช่นเสิร์ฟเอสเนี่ยจะบวกเลย12 แต้มแต่ถ้าเสิร์ฟเสียแล้วก็ลบ8แต้มทันทีนะครับโดยตบเนี่ยจะได้ถึง8แต้มแต่ถ้าตบเสียก็ลบ12แต้มเหมือนกันขณะที่ตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ยนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้ตบบ่อยแต่ว่าเขาก็มีการคิด ถ้าสามารถที่จะแอสซิสต์ก็ได้1แต้มแต่ถ้าทำเสียเนี่ยลบถึง12แต้มเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของลิเบโรอาจจะดูทำแต้มยากนะครับแต่ว่าคะแนนขุดเนี่ยก็ยังมีให้ถึง5แต้มถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีการคิดคะแนนอีกหลายอย่างการบล็อกนี่ก็ได้ถึง12แต้มหรือบล็อก assist นะครับสำหรับ middle block เท่านั้นนะครับมี2แต้มด้วยนะ แล้วก็ยังมีการคิดแต้มจากชัยชนะหรือ win point นะครับแม้จะเน้นรายบุคคลแต่ว่าความสำเร็จของทีมก็ยังมีผลต่อคะแนนผู้เล่นแต่ละเซตและผลรวม ของแมตช์จะเพิ่มแต้มให้ทุกคนในทีมชนะเซตเนี่ยบวก40แต้มชนะแมตช์บวก60แต้มนะครับยังมีแต้ม MVP point ด้วยหลังจบแต่ละแมตช์เนี่ยจะมีการโหวตเลือกผู้เล่นยอดเยี่ยม MVP โดยเพื่อนนักกีฬาและก็แฟนๆซึ่ง MVP อันดับ1เนี่ยบวกสูงถึง60แต้ม MVP อันดับ2บวกสูงถึง40แต้มและ MVP อันดับที่3ครับบวก20แต้มซึ่งรูปแบบทีมเนี่ยจะเป็นแนวเกมแฟนตาซีวอลเลย์บอลในชีวิตจริงคือ AU Pro เนี่ยจะไม่มีทีมถาวรตลอดฤดูกาลโดยทุกสัปดาห์ผู้เล่น4อันดับแรกของตารางคะแนนเนี่ยจะได้สิทธิ์เป็นกัปตันเพื่อทำการ draft เลือกเพื่อร่วมทีมใหม่สำหรับสัปดาห์ถัดไปการ draft รายสัปดาห์นี้ทำให้แต่ละทีมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเกิดการผสมผสานของผู้เล่นที่แตกต่างกันและสร้างคู่แข่งใหม่ในทุกแมตช์นอกจากนี้นักกีฬายังไม่ต้องผูกมัดอยู่กับทีมใดทีมหนึ่งซึ่งช่วยให้บรรยากาศเป็นมิตรแต่ก็แข่งขันสูงในเวลาเดียวกันกติกาและรูปแบบการแข่งขันแม้ว่าระบบคะแนนจะไม่เหมือนใครแต่กติกาในสนามยังอ้างอิงมาตรฐานวอลเลย์บอลสากลก็คือการนับคะแนนเซตเซตละ25แต้มและต้องชนะห่างอย่างน้อย2แต้มจำนวนเซตต่อแมตช์ทุกแมตช์เล่น3เซตเพื่อให้โอกาสผู้เล่นได้เก็บแต้มเท่าๆกันผู้ชนะในแมตช์ทีมที่มีคะแนนรวมสูงสุดทั้ง3เซตจะเป็นฝ่ายชนะในการแข่งขันไม่ใช่ทีมที่ชนะเซตมากที่สุดนะครับตัวอย่างเช่นทีมที่ชนะ2เซตแต่แพ้ในเซต3ด้วยคะแนนห่างกันเล็กน้อยก็อาจแพ้ในการแข่งขันได้หากคะแนนรวมของพวกเขาต่ำกว่าฝ่ายตรงข้ามยังมีกฎ Golden Set หากคะแนน3เซตเสมอกันจะต้องเล่นเซตพิเศษ5แต้มต้องชนะห่าง2แต้มเพื่อหาผู้ชนะนี่คือความเร้าใจนะครับสำหรับการแข่งขัน AU Pro 2025 และก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าในปี 2025 นี้ ความพิเศษครับมันอยู่ที่ประเทศไทยของเราจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง BG Sport ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่นะครับจ่ายเดือนละ 50 บาท ก็สามารถรับชมผ่าน YouTube ของ BG Sport ได้เลยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ AU Pro นะ ปีนี้ BG Sport ยังนำลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลลีกของตุรกีมาให้ได้รับชมกันด้วยนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้ตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยหลายๆคนถามเข้ามาเกี่ยวกับรายการนี้นะครับผมนำรายละเอียดทั้งหมดก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นในวันที่ 3 ตุลาคมมาให้ได้รับชมกันนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ